คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ ที่เล่นเกม Minecraft ไป Minecraft มา แล้วของในตัวดันเต็ม ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ mod กระเป๋า backpack นี่ครับผม นี่คือกระเป๋า backpack ที่ทำให้คุณสามารถเนี่ยครับและมีโต๊ะ craft ในตัวด้วยนะฮะก็คือเอาของมา craft ได้เลยในตัวตรงนี้ นี่คือช่องในกระเป๋าคุณที่เหลืออยู่ เก็บน้ำได้นะครับผมก็คือเก็บน้ำลาวาอะไรได้ แล้วคุณใส่เนี้ยปั๊บเนี่ยประหยัดในที่อีกเพราะมันอยู่ข้างหลังคุณ มีกระเป๋านี้ได้เลย โอ้โห โคตรเจ๋งนะครับ เฮ้ย เรามีกระเป๋าใช้แล้วว่ะ วันที่ปีเตอร์ เอา โอ้โห จากฟันเทนแล้ว <laughs> ลืมเอาออกช่างมัน ก็คือนะครับหลักการค้ากระเป๋าก็คือใช้อันนี้มาเป็นเนื้อนะครับผม กระจกแบบพิเศษ แล้วก็เตียงพิเศษ วิธีการ craft สองอย่างนี้ก็ง่ายๆครับผม กระจกพิเศษเนี่ยคือใช้ craft การ์ดแล้วก็ เหล็กสองอันนะฮะ เตียงพิเศษก็เนี่ย craft ง่ายกว่าเตียงธรรมดาอีก ก็คือถ้าคุณถอดกระเป๋าถอดไงวะครับผมนึกออกแล้วครับ ผมถอดกระเป๋าแล้วคุณกดที่ตัว B นะฮะ นี่ก็จะได้มา อ่า คือจากการเปิดกระเป๋า แล้วเขาใส่กระเป๋าข้างในเนี่ย แล้วก็ถอดออกมาครับ คุณถอดถอดออกมานะแล้วคุณวางไว้อย่างเงี้ย คุณต้องกดชิปแล้วกดวางเนี่ย อ่า ให้คุณวางกระเป๋าอย่างเงี้ยได้ แล้วคุณเก็บที่กระเป๋าแล้วกดรูปเตียง นั่นจะมีถุงนอนออกมาให้ใช้ด้วย โอ้โห คุ้มไหม ดูความคุ้มนี่สิแล้วคุณสามารถนอนได้นะครับ แล้วก็เซฟไปเลย คือคือคุณมีกระเป๋าอันเดียวแต่คุณสามารถพกพาแล้วก็ใช้ประโยชน์หลายอย่าง พอใช้เสร็จก็เก็บมานะครับผม โอ้โห คุ้มเลยคุ้มไอ้เหี้ยกระเป๋าแล้วเนี่ย โคตรแบบ อื้อหือ แล้วไม่ใช่ครับ ดูนี่ครับ ลายกระเป๋าก็คือมีเยอะมากนะครับ แต่คุณจะทำแล้วเนี่ย ก็คือคุณแบบเลือกสรรลายได้แบบ โอ้โห โคตร พ่อโคตรแม่เยอะเลย ก็คือเลือกไปเลยครับ ไม่เบื่อแน่นอน ดูสิ ความเยอะของมัน อื้อหือ คือความสวยงามนะแล้วแต่คนความชอบนะเพราะกระเป๋ามันมีให้มันเยอะมาก เยอะจริงๆ โอ้เดี๋ยวคนทำกระเป๋านี่ เอาแบบยังไงคือ แล้วถ้าอยากได้กระเป๋าเดิมก็ เอานะครับ เอากระเป๋ากับกรรไกรนะครับมารวมกันก็ได้ของเดิมกลับคืนมาถ้าคุณแบบเผลอคราฟไปแล้วอยากได้สีเดิมคืนนะ อ่า นี่คือ อ้าว โอ้โหเขามารีไว้ สนสนใจป่ะ สนใจป่ะ มอต่อไปรีวิวป่ะ ถ้ารีวิวคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์รีไว้ เดี๋ยวความลับ เดี๋ยวความลับอย่าบอกใครนะ ครับผม ก็เนี่ยว่ากระเป๋ามันก็ ครับเก็บของได้จริงฮะ ถ้าไม่เชื่อลองดูนะฮะ ครับ แล้วก็ของเก็บไปได้ นี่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 เก็บไป เห็นไหม เหลือหน้าที่ไม่มีตัวตัวไม่แล้วกดต่อนี่อยู่ข้างในนี้ ก็คือคุณเก็บได้หลายอย่างนะ เดี๋ยวถ้าคุณเอาเนี่ยพวกอย่างเช่นพวกลาวามาเก็บมันจะ มันจะดีมากเลย ลาวากับน้ำอะไรอย่างเงี้ย เอามาใส่ ชึบ เห็นไหม ก็คือคุณเอาถังออกก็ได้แล้วก็ลาวาเก็บแบบ เก็บลาวาไว้ในตัวถ้าคุณอยากได้เอาลาวาคืนก็ เดี๋ยวก่อนเอาลาวาเพิ่มก่อน จะได้เข้าใจความหมายที่คุณจะบอก นะครับพอเปิดกระเป๋าเงี้ยลาวาไปใส่ ปึ๊บ ไว้เอาไปใส่เงี้ย ปึ๊บเอาไปไว้แบบได้เยอะแล้วแล้วคุณแบบจะไปไหนมาไหนแล้วอยากได้ลาวาในตัวใช่ไหม เอาใส่มาตักเอามาตัก เออเอามาตักนี่ ชึกเห็นไหมได้คืนละ เป็นไง ปึ๊บมาคืนมา ชึกเป็นไง ปึ๊บเนี่ยเออแล้วกล่องที่เหลือแม่งเออคือคุณจะประหยัดหน้าที่ได้แบบ คุณสามารถประหยัดหน้าที่ได้นะครับ นี่เห็นไหมเราจะได้เก็บกระถางได้เออเข้าใจความหมายผมพูดแล้ว นะเข้าใจเถอะนะ เรื่องนี้พูดยิ่งงงว่ะคือมันแบบช่วยคุณได้หลายอย่างโอ้โห วันนี้ถ่ายทีเดียวสามคลิป นะครับมันก็เมืองหลงลืมกันบ้างก็ ครับอันที่แล้วใครยังไม่ได้ดูนะผมคือ hang glider สำหรับการบิน นะฮะก็ไปดูย้อนดูกันได้ครับผม ก่อนหน้านั้นก็จะมีวัดเนี่ยวัดท้องฟ้าใครอยากดูก็สองคลิปที่แล้วก็ ไปดูได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับบาย